หนึ่งสองสามสี่ห้าใครไม่เคยเห็นหมูขึ้นต้นไม้นะครับ <laughs> มาดูที่นี่นะครับนี่นะครับ ทิดหมูนะครับ เด้อ
หมูธรรมดาที่หัวหน้าหมู
นะครับใครไม่เคยเห็นหมูขึ้นต้นไม้นะครับเนี่ย โอ้ยห้ามห้ามปล่อยมือเด้อ นะครับนะครับทิดหมูนะครับนี่โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อของวัดบ้านกบนะครับ ของจริงเสียงจริงนะครับนี่นะครับ เด้อนะครับ โน่นนะครับว้ายหลวงพ่อตุ้มอย่าปล่อยมือเด้อ สูงนะครับสูงจริงๆนะครับขึ้นมาก็สูงต้นไม้ก็สูงเงาะก็สูงนะครับยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งลูกสวยนะครับ เด้อนะครับ แต่ว่ามันรกเหลือเกินนะครับขึ้นมาบนนี้นะครับ โอ้ยอยากให้พ่อใหญ่ลมนะครับ พ่อใหญ่ลมพ่อใหญ่มงนะครับ คุมวัดบ้านเก่าบ่อมาเก็บด้วยนะครับจะได้รู้บรรยากาศนะครับพิเศษแบบนี้นะครับ เด้อนี่เป็นภาคเช้านะครับนี่
เก็บเงาะนึกว่ามาปลูก
นะครับโยมเขาจะโค่นออกแล้วนะครับเงาะนะครับเขาจะปลูกทุเรียนนะครับก็เลยให้ ฟันออกตามสบายนะครับ ลานกิ่งลานอะไรออกได้ตามสบายนะครับเด้อนะครับ วันนี้จะได้เห็นหมูนะครับขึ้นต้นไม้นะครับ <laughs> โอ้ ของแท้นะครับเนี่ย ห้ามตกลงมาเด้อวันนี้เซ็นเซอร์บ่ได้เด้อนี่ <laughs> เด้อนะครับ นะครับพระอาจารย์วิรพาสนะครับเจอแม่แตนนะครับจุมพิษไปที่ริมฝีปากนะครับ <laughs> ไม่รู้จะกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับกลับวัดบ้านกบได้หรือเปล่านะครับ <laughs> มีแตนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงพ่อตุ้มนี่ไม่ตอดนะครับ ไม่ต่อยนะครับเนี่ย มีของดีนะครับ <laughs> คือไม่ไปใกล้นะครับ <laughs> ไม่ไปใกล้เลยเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ทีมงานเก็บผลไม้หนุ่มรูปหล่อนะครับมาถึงแล้วนะครับนี่นะครับคัดแต่คนหล่อที่สุดนะครับมาเก็บผลไม้นะครับ <laughs> เด้อนะครับพ่อสมรนะครับพร้อมทีมงานนะครับ โยมพ่อชัยพ่อใหญ่วิงนะครับ เด้อหลายอีกหลายท่านด้วยกันนะครับ โอ้ วันนี้อากาศไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ อากาศจะเหนื่อยล้าเป็นพิเศษนะครับ <laughs> เด้อนะครับแต่ว่าวิวสวยเหลือเกินนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นที่ของโยมเขานะครับมีบ่อปลาด้วย นะครับนี่ โอ้ยอยากยกภูเขาไปไว้แถวยโสธรเด้เนาะไม่มีแบบนี้นะครับ แต่ไม่มีทุ่งนานะครับ วิวสวยเหลือเกินนะครับเนี่ย เด้อนะครับเสร็จจากเงาะตรงนี้ก็จะไป นะครับเก็บเอาลองกองนะครับมังคุดนะครับของสวน
วัดวัดที่ส้นเลย
คุณโยมแม่เสนอโอ้ยผมว่าสิไปจำได้ปะนานที่เขามาบ่ครับ โอ้มันมันอยู่ฟังนี่อยู่บ่ยันนี่
วันขึ้นถนนใหญ่เนี่ย
โอ้ยพระครูจำได้นะครับ <laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ วัดอ่า สวนหืมวัดตะเคียนทองบ่ครับ
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทองนี่มันจะมี โอ้ยผมจำบ่ได้หรอกครับ เด้อนะครับ พระอาจารย์ท่านพอจำได้นะครับแต่กับผมนี่จำไม่ได้นะครับนี่นะครับนี่ สงสัยจะเป็นเงาะรุ่นสุดท้ายแล้วครับไอ้ที่เหลือนี่มันมีเจ้าแม่นะครับ เจ้าแม่รักษาไว้มีแตนนะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เอาไม่ได้นะครับก็เลยเอาเฉพาะที่เอาได้นี่นะครับ เด้อเห็นภาพบรรยากาศแล้วอยากเก็บไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านกบอนะครับ เด้อปีหน้าค่อยมาใหม่นะครับไม่รู้จะได้มาตรงนี้หรือเปล่านะครับนี่ เด้อ <laughs> ห่วย บ่อปลานะครับ บ่อปลาที่ใช้ พลาสติกนะครับ ครอบนะไม่รู้เรียกแบบอะไรนะครับเนี่ยแต่พอโยมเขาใช้น้ำไปใส่สวนทุเรียนนะครับ เด้อ ได้ทีมงานหนุ่มรูปหล่อนะครับ จากวัดบ้านเกาโบบ้างจาก จันทบุรีบ้างนะครับนี่มาช่วยงานกันนะครับ เด้อ พอดีเลยนะครับไป <laughs> ไม้ดีตา ไม้ดีตาโชคดีไม่ตรงเท่าไหร่นะครับตรงแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันมัน มันแดง เด้อนะครับพระอาจารย์พระครูนี่แข็งแรงนะครับ ทำงานโดยเฉพาะเรื่องพระนี่ถนัดเหลือเกินนะครับ <laughs> ยอมว่าได้ ถ้าได้ออกตัวแล้วถ้าได้ออกตัวแล้วงานคล่องเลยนะครับโดยเฉพาะงานตัดงานอะไรนี่คล่องเลยนะครับ ต่อไปจะได้ไปสวนมังคุดนะครับสวนมังคุดสวนลองกองนะครับมีพระอาจารย์อธิเทพนะครับว่าลองกองนี่มันง่ายนะครับ เนอะ เมื่อวานนี้ปลาลบไว้นะครับโยมเจ้าของสวนก็ว่ามันยากนะครับแต่ว่าท่านว่ามันง่ายนะครับไม่รู้ใคร <laughs> ใครว่ามันง่ายมันยากกันแน่นะครับ
ลองกองไอ้ มุกดาหาร
ลองกองมุกดาหารที่ เด้อนะครับนี่ พ่อใหญ่วิ่งนะครับ ใส่ฮื้อพยาบาลเฮ้อ
พยาบาลเฝ้ารถ
พยาบาล <laughs> รับมีดอยู่ที่รถนะครับให้คมนะครับรอนะครับ
รอถาเท่
เด้อ นี่นะครับญาติโยมคุ้มบ้านบ้านกบอกก็มาช่วยกันนะครับ
เอาเอามาแม่
นะครับ ส่วนงานเงาะวันนี้คงจะเสร็จแล้วนะครับรอไว้พรุ่งนี้นะเอา ปีหน้าก็จะเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับนี่เป็นสวนทุเรียนแล้วนะครับนี่ จะไปต่อที่สวนลองกองนะครับและสวนมังคุดนะครับ โยมทิศหลางนะครับพร้อมด้วยแม่บ้านนะครับ มาถวายภัตตาหารเพลนะครับด้วยนะครับเด้อสาธุอนุโมทนานะ หนึ่งสองสามสี่ห้า จะถ่ายภาพได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เด้อ นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณแม่เสนอนะครับคุณพ่อวิชุนะครับ คุณโยมน้ำอบนะครับพร้อมด้วยญาติโยมจากจันทบุรีนะครับเตรียมภัตตาหารไว้ถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ หลังจากไปขึ้นต้นเงาะต้นอะไรมานะครับ แต่พระอาจารย์อธิเทพว่าต้นมันเตี้ยเกินไปนะครับยังไม่พอแรงนะครับ <laughs> ถ้าสูงสักห้าหกเมตรคงจะดีนะครับ มดดำ มดดำยังสู้แตนไม่ได้เด้อ <laughs> ตรงไหนลูกดกๆนี่จะมีแตนนะครับ เห็นคุณโยมศรีสมุทรแวบๆนะครับเมื่อตะกี้ชวนไปดูสวนดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปเพราะว่าใกล้ภัตตาหารเพลนะครับ เด้อ
จะไม่ปิดจะไม่ปิดก่อนไม่ได้แบบโมเสือหรอกแล้วก็ไม่ปิดอีกโอ้ยขึ้นหยาบเลยแมว
นะครับ มาด้วยชุดทำงานเลยนะครับต่างคนก็ต่างอาบเหงื่อต่างน้ำมานะครับ แต่วันนี้นะครับฝนไม่ตกแต่มันร้อนนะครับ เด้อถ้าฝนตกบ้าง นะครับครึ้มบ้างมันจะทำงานดีนะครับแต่ถ้าแดดอย่างเดียวนี่ รู้สึกว่าค่อนข้างจะแพ้นะครับแพ้พลังเรี่ยวแรงนะครับ เด้อ สงสัยวันที่สองนี่พละกำลังค่อนข้างจะลดไปเยอะนะครับ เพิ่นฉีดยาครับ ฉีดยา เด้อนี่นะครับอาจารย์พระครูนะครับมาเป็นประมุขประธานนะครับ อนุเคราะห์ญาติโยมนะครับ
ลำบากนี่ทุกสวนนะพระอาจารย์ในสวนท่านน่ะมันสูงกว่าเขา อ๋อ
ประสบการณ์ประสบการณ์ ไม่มาไม่รู้
นี่ค่ะมีข้างในค่ะ เอาไปไป ค่ะค่ะขอข้าวของน้ำก่อนไปเนอะ
นะครับคนสวนจะแข็งแรงทุกคนนะครับ เด้อเพราะงานหนักนะครับกว่าจะปีนขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่นะครับญาติธรรมจากจันทบุรีนะครับ คู่บารมีของทิดล้างกับพ่อ เอาลืมไปได้บานนี้ พ่อสมรโคชกรนะครับ พร้อมทีมงานนะครับเด้อ นี่นะครับโยมเตรียมอาหารทะเลมาถวายนะครับโอ้ย หมดแรงนะครับวันนี้นะครับหมดแรง พ่อศรีสมุทรนะครับพ่อมานะครับนี่นะครับ เด้อนะโยมชวนไปดูสวนอยู่นะครับเนี่ย โอ้ยเสียดายนะครับ
ให้ไปดูไว้ก่อน
<laughs>
นี่ จานนี่อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าคุณโยม ศรีสมุทรนะครับที่นำทุเรียนไปถวายที่วัดบ้านกบอนะครับวันนี้จะพา พระอาจารย์พระครูนะครับไปเยี่ยมที่สวนนะครับเนี่ยนะครับ
ไปดูต้น
ขายได้ปีละสี่สิบล้านห้าสิบล้านนะครับ
ไปดูต้นทุเรียนครับโอ้มาถึง
แต่ว่าผลหมดแล้วนะครับเหลือแต่ต้นไว้นะครับ เด้อกำลังรออยู่ฝนตกนะครับรอล่มอยู่นะครับ เด้อมาที่จันทบุรีนี่ฝนตกตลอดเลยนะครับ โยมบอกว่าลัดเลาะไปตามนี่นะครับนี่มีทางพิเศษไปนะครับ เด้อ รอเวลาสักครู่นะครับทำสวนด้วยกันกี่คนละเนี่ย
ครอบครัวผมมีทั้งหมดเอ่อสี่คนครับ
สี่คน
ครับ
ทำสวนด้วยกันหมดเลย
ครับ
โอ้สาธุสาธุ นะครับมีคนเยอะกว่าคุณแม่เสนอนะครับคุณแม่เสนอนี่กับโยมวิชุนะครับสองคนเท่านั้นนะครับ เด้อ เอา
ลูกสองหลานสาม
ลูกสองหลานสามเนาะ เด้อก็เลยเยอะหน่อยนะครับ ผลงานทุเรียนก็เลยออกมาเยอะนะครับ ตอนแรกคุยนึกว่าได้ล้านสองล้านสามล้านนะครับ พอคุยไปคุยมาโยมเขาคุยให้ฟังนะครับสามสิบกว่าล้านสี่สิบล้านนะครับแต่ว่าก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับค่าปุ๋ยค่ายา
เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังกำลังกำลังไปเอาอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า คุณโยมศรีสมุทรนะครับจะพาไปชมสวนนะครับสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนสามสิบล้านสี่สิบล้านนะครับ เด้อปีที่ผ่านมานี้นะครับ ปีนี้นะครับไม่ใช่ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าขายไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่ต้นมันไว้นะครับโยมจะพาไปชมสวนนะครับเนี่ย เด้อบอกว่าไม่ไกลนะครับ นี่มองเห็นอยู่นี่บ่ เด้อนี่นะครับ ฝนตกดีเหลือเกินนะครับที่จันทบุรีนะครับ ก้อนเมฆมานิดเดียวก็ตกแล้วนะครับแต่ว่าอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนแล้วก็ฝนตกดีนะครับ ต้นไม้ก็เลยงามนะครับ เด้อ ได้หลวงพี่ตุ้มนะครับเป็นผู้เคลียร์ทางออกหน้านะครับเนี่ย กับผมอาตมาภาพนี่เดินตามหลังนะครับ ตรงไหนมีตอก็เตะก่อนผมเด้อจะได้รู้เด้อ นะครับ โอ้มีเห็ดบ่นอนี่เหรอ มันน่าจะมีเห็ดปวกเนาะนี่เนาะ น่าจะมีเห็ดปวกได้เนี่ย เด้อนะครับ โอ้มีร่องน้ำด้วยนะครับเนี่ย ระทึกเลยนะครับ
เออนี่ห้องน้ำโบราณนี่
ระทึกเลยนะครับเนี่ย
ระกำระกำ
ระกำช้ำชอกนะครับเนี่ย
ระกำระกำ
โอ้ยถ้าล้มใส่ต้นระกำนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ ไม่รู้จะกลับวัดได้หรือเปล่านะครับเนี่ย
กำครับระกำระวังขวานครับขวานโบราณแบบแบบโบราณ
อู้ นะครับ
มีน้ำครับน้ำ
ลงน้ำไม่รู้จะฟูหรือเปล่านะครับ โอ้ย
น้ำพอง
เดี๋ยวให้อาจารย์พระครูกับ หลวงพี่ตุ้มเนี่ยนะครับออกหน้าก่อนนะครับ โอ้ย ไม่รู้คิดถูกหรือเปล่านี่นะครับเนี่ย โอ้ยสงสัยจะโยน โยมศรีสมุทรหลอกมาแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับน้ำไหลตลอดเลยนะครับ โอ้นะครับ เออนะครับ จับล่มเลย เออโอ้ยไม่รู้ใครช่วยใครนะครับ โอ้ยเดี๋ยวคุณพ่อศรีสมุทรนี่นะครับช่วยชีวิตให้รอดปลอดภัยมานะครับ เด้อโอ้ยต้นทุเรียนนะครับมีแต่ขนาดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ดูแลด้วยกันสี่คนนะครับ โอ้
ลูกเรียนจบ
โอ้ย
ให้เข้าสวนหมดเลยทำงาน
นะครับไม่แปลกใจนะครับขายได้สามสิบล้านสี่สิบล้านนะครับนี่นะครับ เด้อบ้านเราทำนานะครับ สิบปีไม่ก็ไม่ได้เงินล้านนะครับ โอ้ นี่นะครับทุเรียนเงินล้านนะครับ วันนี้เจอเจ้าสวนตัวจริงนะครับ โยมพ่อศรีสมุทรนะครับที่นำทุเรียนไปถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาแม่ชีวัดบ้านกบอนะครับ
ฝนตกมันก็ไม่น่า
แต่ว่าทุลักทุเลเหลือเกินนะครับกว่าจะมาเห็นทุเรียนนะครับ กว่าจะมาเจอทุเรียนนี่ทุลักทุเลเลยนะครับ อ่า
รู้ว่าโลก
<laughs>
ช่วงหน้าภาษาเนี่ยทำยังไงมันมั่งเนี่ยมาดูแลยังไงครับฝนตก
นะครับ เหลือแต่ต้นมันไว้แล้วนะครับลูกมันขายไปหมดแล้วนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่โยมเอาไปถวาย วัดบ้านเก่าบอนะครับ โอ้ตอนนั้นฉันอยู่หลายวันนะครับ ฉันทุเรียนแล้วก็ ทำทุเรียนกวนนะครับ ทุเรียนขนมปังนะครับ เด้อพระเดชพระคุณหลวงตาก็เมตตาเอาไปถวาย วัดใกล้ๆด้วยนะครับ พื้นที่กี่ไร่นี่โยมศรีสมุทรนี่
แปลงนี้ไม่เท่าไหร่แล้วครับนิดเดียว
โอ้ สองร้อยกว่าต้น โอ้สองร้อยกว่าต้นนะครับ
แปลงนอกนอกนอกหกสิบแปลง
โอ้ โอ้
แกงหางแมว
อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ย ถึงสามสิบปีแล้วยังปลูกมานี่เนี่ย
นี่นะโยม
โอ้
ถ้าได้ต้นสมบูรณ์อย่างนี้ภูมิใจเลย
ต้นใหญ่เลยนะครับเนี่ย ถึงสามสิบปีหรือยังปลูกมานี่เนี่ย โอ้ทำไมมันต้นใหญ่แท้
ของอาจารย์นี่ริมริมสานี่
ฮะ
อย่างพระครู อันนี้ลงคัดทุเรียนครับ
โรงคัดทุเรียน ใส่ไหนทางเข้าอยู่ไหนทางเข้าสวน
ทางเข้านี่ครับนี่นี่ถนนแล้วตรงนี้
โอ้
ถนนสาธาร
มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยเนาะ
ณะถนนสาธารณะแล้วครับอยู่ทางเข้า
นะครับไปที่อื่นมันจะไม่ต้นขนาดแบบนี้นะครับ
ครับ
อันนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ เสียดายถ้ามาตอนเป็นลูกนะครับมันจะดูดีกว่านี้อีกนะครับ
เวลาไม่ลูกไม่ต้องเฝ้าครับมีทหารคอยเหี่ยวเข้าเวร
มีมีทหารคอยเฝ้า <laughs> นะครับโยม
นี่ครับ อยู่ก็
โยมบอกว่าท่านหน้าที่มีลูกนี่ต้องมีทหารคอยเฝ้านะครับ เงินสามสิบล้านสี่สิบล้านอยู่ที่นี่นะครับ เด้อสงสัยปีนี้ราคาดีนะครับก็เลยขายได้เยอะนะครับ
แต่ร้อยสิบครับ กิโลละร้อยสิบออกจากสวน
โอ้ ถือว่าดีหรอบ่ร้อยนี่ร้อยสิบเนี่ย
พอถือว่าใช้ได้ครับอาจารย์
สาธุอนุโมทนานะครับ
ก็ไม่ขึ้นลงด้วยปีนี้
ครับ
โอ
ไม่เหมือนปีที่ผ่าน
สวน้ยืนอยู่ร้อยสิบจนหมดเลย
ปีที่ผ่านมายังมีแปดสิบมั่ง
นี่นะครับ เท่าแก่สวนทุเรียนนะครับ ขายได้ปีละสี่สิบสามสิบล้านก็อยู่นี่นะครับเนี่ย ตัวจริงเสียงจริง ปลูกตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มน้อยนนบ่เนี่ย
ครับครับ
โอ้
ได้กว่าจะได้ขนาดนี้
กี่ปีค่อยเก็บลูกได้เหรอเนี่ย
โอ้นี่มันเก็บมาได้เป็นสิบปีแล้วครับอาจารย์
หมายหมายถึงตั้งแต่วันปลูกมานี่กี่ปี
พอวันปลูกมาประมาณสี่ปีพอปีที่ห้าเริ่มเก็บลูก
ปีที่ห้าก็เก็บลูก
ครับ
โอ้ ช่วงที่มันออกลูกนี่ตั้งแต่เดือนเริ่มเดือนไหนมาเริ่มเป็นดอกเริ่มอะไรนี่
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่เริ่มทำดอกแล้วเริ่มผสมเกสร
อบ เริ่มผสมเกสรมาตั้งแต่ปีใหม่
ครับ
มาลูกโตจริงๆเก็บลูกนี่
ปลายปลายเมษาเริ่มจะตัดแล้ว
ปลายเมษาเริ่มสุกแล้ว
ครับ
เก็บได้แล้ว
ครับ
ตั้งปลายเมษาจนถึง
มิถุนาถึงไอ้พฤษภา
ปลายพฤษภาเนาะค่อยหมดลูกเนาะ
ครับ
โอ้ยนานเหมือนกันนะครับ
ครับ
ประมาณมันจะมีสามรุ่นหรือกี่รุ่นนี่รวมแล้ว
สามสี่รุ่นครับ
สามสี่รุ่น
สามสี่รุ่นครับ
โอ้รุ่นที่เกิดก่อนรุ่นที่เกิดกลางๆหลังๆเนาะ
อืมครับครับมันจะไม่พร้อมกันมันจะค่อยๆไล่รุ่นกันไปเรื่อย
ช่วงช่วงนี้ช่วงดูแลลำต้นมันบ่ช่วงนี้นี่
ตอนนี้ช่วงดูแลใบ โรคเข้าลำต้น
โอ
ดูแล้ใบทำใบให้รัดให้สวย
โอ้
ครับ คือเตรียมเตรียมผลผลิตปีต่อไป
โอ้ เป็นช่วงพักต้นมันด้วยเนาะตอนนี้เนาะ
ก็เดือนธันวาก็ออกดอกอีกแล้ว
บำรุงต้น เดือนธันวานี่บอกดอก
ครับ
โอ้ยมันไม่นานนี่นะเนี่ย
ว่าถึงถึงต้องรีบดูแลรักษาไงธันวาก็เตรียมออกดอกแล้วเรียน
นะครับถ้าไม่ขยันจริงไม่ได้เป็นเจ้าของสวนทุเรียนเด้อนะครับถ้าฟังตามพูดอยู่นี้นะครับ
อีกไม่กี่เดือนกันยาก็ออกดอกแล้วเรียน
ไม่มีแทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับ โอ้ดูแลด้วยกันสี่คนหมดนี่
ครับ
แล้วข้างหลังเป็นภูเขาอะไรนี่ที่เป็นภูเขามองเห็นนี่
เอ่ออันนี้ภูเขาเทือกเขาสอยดาวครับ
เทือกเขาสอยดาว
ครับ
เทือกเขาสอยดาวเนาะ
เทือกเขาสอยดาว อ่าเป็นเทือกเขาสอยดาวทั้งหมดเลยไปออกกระทงนะ
โอ้ที่โป่งน้ำร้อนก็เทือกเขาตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้ตัวเดียวกันมันจะเป็นชั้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 นไปเรื่อยเลย
เด้อนะครับ วันนี้มาดูเจ้าของสวนตัวจริงนะครับ โยมศรีสมุทรนะครับ เศรษฐีสามสิบล้านสี่สิบล้านนะครับขายทุเรียนนะครับนี่นะครับสวนทุเรียนของคุณโยมนะครับ วันนี้คุณโยมนะครับฉันภัตตาหารแล้วนะครับก็เลยพาครูบาอาจารย์นะครับมาชมสวนโดยตรงเลยนะครับ โอ้ นะครับแต่ว่าดูแลยากเด้อไม่ใช่งานง่ายๆนะครับสวนทุเรียนนะครับ ยี่สิบกว่าปีนะครับ ดูแลมานี้นะครับ ช่วงนี้ดูแลลำต้นมันก่อนนะครับแต่ว่าผลมันหมดแล้วนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่โยมนำไปถวายที่วัดบ้านเกาบอนะครับ วันที่สิบสาม สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมานะครับลงวิดีโอลงเฟซไว้นะครับก็เลยรู้นะครับ โยมวิชุโยมเสนอนะคุณแม่เสนอนะครับ โยมน้ำอบแล้วก็โยม ศรีสมุทรนี้นะครับนี่ที่นำทุเรียนไปถวายวัดบ้านโกบอนะครับ สามคันรถด้วยกันนะครับ เด้อสามคันรถปิกอัพนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้ามาถ่ายลองกล้องนะครับเนี่ย
บ่มีที่เราไปจะ
เด้อนะครับลูกอยู่ต่ำๆนี้นะครับเนี่ย นะครับ <laughs> นี่นะครับลองกองนะครับต้นจริงเสียงจริงนะครับ
จ้างใคร
พระอาจารย์พระครูเมดิกานุเพียรนะครับวัดบ้านเก่าบอนะครับกับพระอาจารย์อธิเทพนะครับ นะครับขึ้นไปตัดนะครับเพื่อไปถวายคณะสงฆ์แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบอนะครับตัดลงมาแล้วนะครับเนี่ย
ต้องรอหน่อย
นะครับ
มันบ่มีหมดคือดอก
โอ้มีตรงมีกระไดอีกแล้วนี่เนาะ นะครับนี่
มีบันไดก็ยังแกนเลย
ลองกองนะครับ ลูกมันจะชิดกับกิ่งมันนะครับต้อง
ถ้าแบบนี้นี่
หืม
บ่ถอดรองเท้านี่ขึ้นยากแต่แต่บ่ชินครับ
อุ้ยจับไม่ได้จับไม่ได้
ไม่มองจับเลยบ่ครับ
มันมันสิตัดแล้วมันบนนี่ที่เรามันต้องเหนียวมันสูงพอดี
โอ้ย
ต้องเหนียวกิ่งลงมามันยังตัดได้
เด้อนะครับ
จริงอ่ะแก
ไม่ไม่ง่ายนะครับเป็นชาวสวนที่ข้างๆกันนี่เป็นต้นสตอนะครับ เมื่อก่อนกับผมไม่คิดว่าจะเป็นต้นแบบนี้นะครับต้นสตอนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูง ถ้าที่บ้านคล้ายๆต้นอลางเลยนะครับ นี่นะครับอาจารย์พระครูนะครับโชว์ฝีมือชาวสวนเก่านะครับเนี่ย
เกือบเกือบ
นะครับโชว์ฝีมือชาวสวนนะครับ
เกือบเกือบเกือบเป็นชาวสวน
เด้อนะครับ เกือบเป็นชาวสวนนะครับเนี่ย
บ่ได้เมื่อบ่
ครูบาอาจารย์อยู่บนรถแล้วนะครับฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารอิ่มๆนะครับ เด้อ รถจะเป็นรถของผลไม้นะครับส่วนครูบาอาจารย์ก็ค่อยตีตั๋วรถนะครับเดินทางกลับไปเองนะครับ
ว้าย
ใส่ตัวมัน
เราต้องว่าเรื่อง
ตัวใครตัวมันนะครับส่งแต่ผลไม้กับวัดบ้านเก่าบอนะครับกับโชเฟอร์นะครับ
เพิ่นเอากระต่ายนี่ไปแล้วบ่ครับ
มันมีหลายแม่งพุ่นกับมีอีกครับหลายต้นอยู่เดีย
โอ้ที่แรกคนบอกว่าผมสองต้นบ่ก็อยากกินหลายต้นแต่ผู้ได้ตกใจ
อืม บ่ตัดตัดหาก่อนก็ได้มองนี่มองจังพุ่นจะไปเอาจริงพุ่นก็ได้ เด้อนะครับมีทั้งกล้วยทั้งทุกอย่างนะครับสวน
เอามาคิดดูแล้ว
คุณแม่เสนอนะคุณพ่อวิชุนะครับ
มันน่าจะ ดูดูแล้วดูดูแล้วมาเอาผลไม้ของโยม แล้วก็พระมาตัดด้วยอย่างนี้ ก็ต้องดูแลต้นให้ โยมเขาหน่อย
<laughs> ดูแล
ปีหน้าค่อยว่าใหม่
ครั้งหน้าค่อยว่าใหม่เนาะ
ปีหน้าค่อยมารับพระ
<laughs> ปีหน้าค่อยมาเล่า <laughs> อาจารย์พระครูจะปล่อยพระไว้นะครับมันมีไม้ที่ต้องเผาถ่านนะครับเผาถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs>
ถ่านพอแล้วค่อยจะให้ไปกลับไป จำพรรษานะครับโอ้บ่ท่านหนูปีนี้
เหลือจะเหลือสองบ่
สองต้นสามต้นครับแมนไปเบิดเลยนี่
โอ้สามนี่เป็นขิงไว้ด้วยครับ
นะครับเด้อ อันนี้พูดเล่นเด้อไม่ให้จำพรรษาที่นี่นะครับ <laughs> มีต้นเงาะนะครับที่ตัดลงมานะครับที่โยมเขาจะทิ้งนะครับ <laughs> ตัดทิ้งนะครับ <laughs> ให้เผาถ่านนะครับ
เอ๊ะทำ
โอ้ถ้าถ้าทำได้นี่จะได้เยอะเลยนะครับ ถ้าทำได้จะเป็นประโยชน์มากเลยนะแต่มันไกลนะครับกว่าจะเอารถมา บรรทุกถึงวัดบ้านเก่าบ่อห่วยบ่แม่นสอบละร้อยกว่าบ่ครับทานซุมื้อนี้
น่าที่เธอ
คุณนะ นะครับ ต้นเงาะนี่ถือเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับถ้าทำได้นะครับ
ครับอาจารย์
เอาเมื่อกับเมื่อ
เมื่อบ่ได้เมื่อบ่ได้เพราะว่า
โอ้
กุญแจรถอยู่พี่
ฮะ
กุญแจพานรถอยู่พี่
ไม่สตาร์ทรถครับ
บ่แม่นกุญแจออกเดินทาง
โลด
กุญแจรถต่างหาก
บอกเมียบอกเมียอยู่ที่เขาสูงนะ
เมื่อกับเมื่อ
อืม <laughs> เด้อนะครับ โยมเขาอยากให้มาตัดมันมีสองสวนนะครับตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับใกล้ๆกับสวนธรรมสำราญลมนะครับตรงที่พระอาจารย์มหาเชาฐานรโตอยู่นะครับ ฝุ่นหน่วยต่ำๆ โอ้
ขนาด
นะครับ
แยกน้อยนึงมันคือเหี่ยเบิดบุญครับ
ยังว่าสิบ่เฮียอยู่ติ
ครับ
เด้อนะครับมันมีปัญหานะครับถ้าขายเป็นพวงได้นี่มันจะเป็นราคานะครับ แต่ว่ามันตัดยากนะครับเฉพาะจะเอากรรไกรเข้าไปนี่ก็เป็นเรื่องยากแล้วนะครับนี่ เด้อ นะครับมันผ่านช่วงเพลไปแล้วนะครับคงจะไม่ได้ฉันให้แล้วนะครับเอาเพิ่นคือนั่งรถไปฝุ่นหือ อย่าบอกเด้อว่าไปลัดเฮาฝุ่น
เลี้ยว เลี้ยว
เด้อ นะครับโอ้ยเสียงฟ้าก็เต็มที่เลยนะครับ ฝนดีฟ้าดีนะครับทางจันทบุรีนะครับแต่ไม่ได้ทำนานะครับทำสวนนะครับ ฝุ่นกำลังเสียงไฟรถแมบแมบมัน
เสียดายมันหล่น
โอ้ย อธิเทพ
งามบ่ได้ดี
ยกกระเซ้ามาพี่มา อันตัวมันสูงนะไว้เอาไว้หันซะไว้เพิ่นซะเอาเฮาแต่หน่วยมันเอาได้นี่ได้ง่ายอยู่หรอก
บ่แม่นก็นี่อยู่ครับรอตะกร้าอยู่
เอาตะกร้าอยู่บ่
ครับรอเปลี่ยนตะกร้าคือเด้
โอ้ โนเปลี่ยนตะกร้า
เลยตัดขา
โอ้ยเพิ่นกระจอดพู้นแล้วนั่น
ครับ
นะครับรวมก็ลัง บุกป่าฝ่าดงมาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าไอ้เทพหนักมันก็ตรงนี่นะ ก็เลยมาตัดทางล่างขา
มาหันกลับไปใส่รถก่อนไปเทียบ บอกหมูมายกซอยนี่เด้อ
บ่ใส่พี่ใส่
ใส่
เออซาเล้ง
ใส่รถใส่รถใส่รถ ถ้าลูกต่ำๆอย่างนี้ในหน้าตัดนะครับแต่ลูกสูงๆนะครับนี่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่มันฝนตกมันจะลื่นนะครับ